สวัสดีนะครับ คลิปนี้เรามาฟังกันในเครื่องเสียงนะครับ ติดตั้งในรถปาเจโร่นะครับ ก็เป็นรถครอบครัว โจทย์ก็คือไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพเดิมรถเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ วันนี้ เราให้มาฟังก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะให้มาดูว่าติดตั้งชุดไหนไปนะครับ
หน้าตาบ่สวยมองด้วยใจเปล่าบ่เห็น น้องจึงได้เป็นคนที่ถูกเมินเรื่อยมา กลบเหงาด้วยงาน เรื่องแฟนฝันยังอายฟ้า ได้รู้ว่าตัวมีค่า เมื่อถูกสายตาอายมอง เคยเป็นเจ้าของครองคู่กันแต่ชาติไหน คนดีคืออายจึงได้นำใจมาจอง เหมือนสาวคนสวย มุ่งหน้าเพื่อมาเจอน้อง คนในซอกหลืบความมอง ได้มีสิทธิ์ฟังคำพา
โอ้โหนะครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ สุดขนาดนี้สำนักนี้เท่านั้นนะครับ Ks Sound เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้ติดตั้งชุดไหน อันนี้นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นชุดนี้เลยนะครับ เป็นแบรนด์ Cerwin Vega นะครับ เครื่องเสียงระดับ High End ราคาปกติ 30,000 บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง 24,000 บาทเท่านั้น แบรนด์นี้คงไม่ต้องเล่าความกันเยอะ คงหลายๆคนที่ <coughs> ขออภัย หลายๆคนที่เคยเล่นเครื่องเสียงกันมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ว่าแบรนด์ Cerwin Vega เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ชั้นนำระดับโลกกันเลย คราวนี้ด้านในประตูนะครับ ก็จะติดตั้งแบบนี้นะครับ เราจะมีแผ่น damp นะครับ damp เข้าไป นะครับ แล้วก็มีติดตั้ง passive แล้วก็ติดตั้ง ในเรื่องของลำโพงในตำแหน่งเดิมประตู นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เสียงแหลมเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่เสียงแหลมใหม่ของเราเข้าไปหมดเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เรียกว่าซับวูฟเฟอร์นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ของเราในชุดนี้จะเป็น 10 นิ้ว ให้เบสที่นุ่มลึกเบสล่องหน นะครับ แต่ปาเจโร่เนี่ยติดตั้งตรงเนี้ยไม่ได้ นะครับ เพราะว่าจะเป็นกล่องไฟกล่องรถอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ปึ้ง ก็ สวยงามนะครับ เก็บซ่อนอย่างเนียบสุดๆเลย เท้าก็ยังวางได้ปกติเลยนะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วรู้สึกว่า เสียงเดิมเนี่ย ยังไม่ค่อยเนียนหูเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าฟังเนี่ยยังไม่ค่อยเพลินเท่าไหร่เนี่ย มาเลยนะครับ จัดชุดนี้ไป แนวเสียงเนี่ยนะครับ ให้แนวเสียง ถ้าให้นึกภาพเนี่ยเหมือนชุด home theater ในบ้านนะครับ ชุดประมาณ 3-4 หมื่นเนี่ย เทียบชั้นชุด home theater ในบ้าน 3-4 หมื่นได้เลยนะครับ เพราะมากเนียนๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่กินไฟด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มี power amp อะไรมาใช้ขับมันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนลำโพงแล้วก็ ใส่ sub bass แต่ในตัว sub bass เนี่ยจะมี power amp ข้างในตัวมันอยู่แล้วนะครับ เป็นภาคขยายขับดอก sub มันอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะเร่งเบาหรือว่าดัง sub bass ได้จากตัวนี้เลยนะครับ บางเพลงรู้สึกว่าเบสไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลยเร่งขึ้นหน่อยโหตึบเลยครับ สะเทือนกันเลย สนใจจับจองคิวกันได้นะครับ รถรุ่นไหนก็ติดได้สำหรับชุดนี้ รถเก๋งรถกระบะ SUV รถตอนเดียว โอ้โหสารพัดรถมี4ล้อ 6ล้อติดได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นรถอะไรกันแล้วแต่ติดได้หมดนะครับ น่าฟังมาก เพลินอ่ะ บอกเลยเพลิน เป็นชุดที่ฟังในรถแบบ 100% สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับผมสำนักนี้อร่อยทุกชุด สวัสดีครับ